เธอนั่งดีกว่าให้แม่เขาไปทำ
ได้เห็ดเข็ม
ไม่ฉันทำได้จริง
ไม่เป็นไรให้แม่ทำเนี่ย
ไม่เธอจะ
นั่งนั่ง
นั่งดีกว่าเดี๋ยวน้ำมงน้ำมันอีก
แล้วทอดเมื่อเช้า แล้วทอดเห็ดเข็มเท่านั้น
กรอบแบบนี้เลยแม่
ถ้าฉัน ถ้าฉันทอดแล้วเธอจะติดใจ
กรอบแบบ
ก็แบบเปลือกหน่อยนะ
เอามาแม่เนี่ยเอาไปนี่ละนี่ไม่ทอด
นี่แม่เนี่ยกรอบนี้แม่กรอบแทบไหมกรอบเกือบไหมอ่ะแม่
อันนี้เอาไปนี่ละ อะไร
ทอดไหน
แม่นี่นี่แม่อย่างงี้แม่
เขาเรียกว่า ไข่เจียวฟู
อืม เนี่ยแม่
แม่เป็นประมาณเล็กก่อนแม่ว่าน้ำมันมันไหล
นอนก่อนกับประมาณมันเป็นฟิวฟิวไหม
ไหมอ่ะแม่
ผสม ผสมแป้งเลยแม่
ต้องผสมแป้งด้วยมันถึงจะกรอบ
จังฟู แมนแมนแมนแม่
อืมถ้าแบบนี้มันก็ไม่กรอบ
แม่ลองมือลองผสมแป้งหน่อย
ทอดเห็ดเข็มถึงจะกรอบ วันนี้จะทอดไอ้นั่นทอดมันหัวปลีใส่หมูสับ หมูสับอันก้อนใหญ่ๆไม่เอามาเซ
ยีถอกเล่นงานทายหมดเลยตอนนี้
เกี่ยว
น้ำมันจะจกนั่นน่ะ โจกอย่าจกออกมาเด้อ
เกี่ยวไหนบอกจะนอนไง ที่อย่างเงี้ยทำเป็นไม่พูดนะ ที่อย่างเงี้ยทำเป็นไม่พูดนะแต่พอทำไม่อยู่เนี่ยปาปีอ่ะปาปีอ่ะ
มาดู
ปาปีไปไหนพาไปหาปาปีหน่อย
โอ้ยสวยสวยมากมาก
ใครไปปลุกก็ไม่รู้ตอนเช้า
ดูไหมสวย
เกี่ยว ให้ไปปลุกปาปีอ่ะ ฮะ เกี่ยวเหรอครับ
สวยไหม สวยไหม
นักเก็ตก็อร่อย
สวยมากๆ เป็นสวยเนาะลูกเนาะ
ระบายสีอะไร
เออระบายสีสวยไหมตัวกันสวยมากๆเลย
ไม่เห็นค่ะ
แล้วก็ไปน้ำข้อ แล้วก็ไปน้ำข้อ
ผมตื่นสายมากทุกคน
ลองเพลงจ้ะ ทิปเลยลองเพลง
ไม่ตื่นสายเราเพิ่งเช้าเรานอนหน้าทีวีเราตื่นเราตื่นกี่โมงแปดโมงปะ เจ็ดแปดโมงอะ
เจ็ดโมง
นอนหน้าทีวีแต่ว่าแสงมันเข้าไง
ไม่ไหว
แสงมันเข้าแล้วแบบแดดมันส่อง
แสบตามาก
ทอดไข่ทอด
แสบตาแบบ แสบจัดเลยอะ
เพื่อทอดไข่นี่คือเราบ่เอากระเทียมใส่ แม่กิน
กับข้าวเหรอยาย อุ้ยแม่ด้วย
โอ้กระถุงเก็บปูนเอามาจากอันย่ายย่องเอามาในผงผักหวานแต่บุละผงผักหวานแต่เหมือน มือ
คือวันนี้เราใส่กางเกงยีนนะ เกงยีนขาม้าแต่เสื้อไม่รู้จะเสื้อยีนหรือว่าจะเสื้อหนังนี่นะ
มือนาฬิกาโอ้อัน วันเกิดโตเกียวนะ
อืม
เอาไว้พี่เรียกลูกพี่เอาขึ้นมาตั้งดิ พี่เอาขึ้นตั้ง เห็นเพิ่นเอาไว้ตัวเนี้ยมันฉุกเฉินมากอะยังเขามีผู้ให้เขาซื้อมาให้ ผงข้าวหวานเพิ่นก็เอามาเบิดโคตรเพิ่นซื้อมาเด้ เพิ่นเอากูสิเอา
สวัสดีทุกคนนะครับกินข้าวครับทุกคนครับ
แม่เราบ่ให้
ผมตื่น ทากันแดดนิดเดียวครับ ตื่นอาบน้ำอาบท่าทากันแดด น้ำหอมหมดเลยผมว่าไปดูว่า เพื่อออกกลับบ้าน
สวยสวยสวยมากๆสวยมากๆ
โอเค
ถาม
อ่าร้านอะไรอ้วนสวย อะไรเลย สวยมากๆเลยโอ้ย
สวยนะยายทวด
อันนี้เสื้อใครเสื้อเด็กน้อยเหรอ
เพิ่นซื้อปลาซิว
ผมตื่นมาผมใช้กันแดดเลยทุกคนไม่ได้ไม่ได้โม้นะอันนี้พูดจริงครับ อาบน้ำเสร็จก็ ก็ทากันแดดเลยครับเมื่อคืนไปส่งน้องเปรมมา ก็เพื่อไปส่งเขาเนี่ยเพราะว่าต้องไปเจอพ่อแม่เขาด้วยเขาแบบมาตรงนี้ไง
กินแน่ลูกแม่
น้องเลยแวะชวนกินสเต็ก
หวานเด้อ
สุดท้ายแล้วครับผมกินสเต็กได้ไป
กินแน่เขา หวานเด้
จานเดียว
แม่บอกกินมันอืดท้อง
สั่งมาสองจานที่เหลือพี่บอยซัดหมดเลยพี่บอยถ่ายไม่ออกเลยตอนนี้ขอดีท็อกใหญ่เลยดีท็อกอยู่นี่หมดเมื่อวานจะดึงดีท็อกไปผมผมไม่ให้
แม่กินแล้วมันอืดท้องแม่เลย กินแน่ ที่ได้
ดีท็อกนี่หาจริงทุกคน แพลวก็จะบ่นๆเพราะว่ากลางคืนแพลวไม่ให้กินแบบอะไรหนักๆไงผมก็เลยเลือกสเต็กปลา กินสเต็กปลาไปแล้วแอบชิมสเต็กปกติไม่กินเนื้อครับแต่ลองกินเนื้อเลย เนื้อ เป็นนิดหนึ่งด้วยแต่หลีกเลี่ยงเฟรนช์ฟรายแล้วพวกนี้ไม่กิน อย่างวันเนี้ยตอนเย็นเขาทำอะไรกินกันก็จะกินแต่พวกเนื้อเนื้อเอาครับไม่กินเลยพวก
โอ้ตอนเย็นน่าจะของกินเยอะ
แต่ซันน่าจะหลีกของทอดตอนเย็นอ่ะเพราะว่าช่วงนี้
spoil หน่อยใครมารับเชิญ
วันนี้คนรับเชิญครับคนรับเชิญเราก็
ผู้ชายผู้หญิงอ่ะมีผู้หญิงด้วย
ผู้ชายสองหญิงหนึ่ง โดยที่ต้องบอกว่า
หล่อนะ หล่อไหม
ผู้ชายนี่คือกล้ามแน่นมากแล้วก็หน้าตานี่คือต้องบอกว่าคือเขาเล่นออกกำลังกายอยู่ตลอดหน้าตานี่คือต้องบอกว่า ไทยๆเลย ไทยๆเลยครับแล้วต้องบอกว่าใครที่เคยดูหนัง เอาพูดเลยว่า
ของเจ้า
ละครวันในวรรณคดีตอนเช้า หนังจักรจักรวงวง ใครเคยดูละครจักรจักรวงวง รู้จักแน่ แขกรับเชิญวันนี้ผู้ชายสองท่านหญิงหนึ่งชายสองหญิงหนึ่งวันนี้ได้พบปะเขาแน่เขาบอกว่าเน้นเข้าร่วมพูดคุยนะเพลงอาจจะร้องไม่ได้เยอะแต่จะมาร้องที่นี่ที่แรกเลย นะครับใครดูหนังเจ้าจักรจักรวงวงจะรู้จักเขาสามคนนี้แน่นอนครับวันนี้ใครยังไม่เข้ากลุ่มปิดรีบเข้านะครับลิงก์อยู่ด้านล่าง เราจะไป เจิมสตูใหม่ของเราได้ไปดูข้างในแล้วก็ได้พูดคุยกับเราได้ ชมการร้องเพลงคุณแพรวพราวของซันครูโบ๊ทร้องเพลงด้วยอ่างานนี้ก็ครูโบ๊ทร้องด้วยร้องกับโฟกซองนะครับอีกทั้งแขกรับเชิญของเราครับอีกสามท่านจริงๆแล้วสองท่านนี้ก็ตัวคนนี้ก็คือไปไกลๆนี่ก็คือแบบเขาก็ต้องแบบ ก็ต้องมีของเขาตอนนี้เขามาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็มีค่าขนมให้กับเขานะครับแต่อย่างน้อยพี่ๆนี่คือแก๊งผมนี่แหละแก๊งๆพี่ๆที่ถ่ายละครด้วยกัน แต่ต้องบอกว่าถ้าดูหนังเจ้าใครเคยดูหนังเรื่องจักรจักรวงวงตอนเช้าแบบแม่ปลาบูทองรุ่นนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย ท่านเนี้ยทุกคนรู้จักเลย ผมใบ้ให้นี่พอเจอกันในกลุ่มครับ เจอในกลุ่มวันนี้ เจอผมในกลุ่ม
เหรียญทองนาริตะ โอเค อะไร
แม่โทรศัพท์แม่บอก
ต้องสามตัว
นี่บอก นี่บอก
ไม่มีคอนเสิร์ตหรอครับมีคอนเสิร์ตครับก็งานครับ
เอา
เรื่อยๆเลยครับผม
ไป
ช่วงนี้ก็ได้พักได้สองสองวันครับเพิ่งกลับมาจากอีสานวันเกิดน้องในตะครับ
คนหล่อเล่นคนเดียวอ่ะ
พี่เกิดไม่ทันพระบัวทอง ใช่เปล่า
คนหล่อเล่นคนเดียวเลย
ใช่
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผม
อะไร
วันนี้ก็เจอในกลุ่มนะทุกคนนะ
ว่า โอ้ย ว่าจะเอากินเมดว่ะ
เฮ้ยเมื่อวาน ผมเซเว่นเหรอ
เนี่ยเฮ้ยอันโทรศัพท์บ่ปิดนอนสิละเที่ยงตัวนี้ เที่ยงสองนาทีแล้ว นี่ กูเอียงแบบนี้ นั่งเอียง
คงชอบกินขนมกับข้าวนะ
ยายเข็มเก็บไป แม่ว่าเอาไปทิ้งเลย แต่ถึงว่าไม่จริง ยังอยู่ของตัวยัง อะไร ไดโนเสาร์ทำไม ไดโนเสาร์ทำไม มันตัวเล็กเกินไป ไดโนเสาร์ทำไม
มานี่ครับมาเอาครับ
เอามาครับเอามาครับ
อีกกระบอกหนึ่งอยู่ไหนเกี่ยว
ไดโนเสาร์ไง อะไรโอ้ โอ้โอ้โอ้ แต่ว่า
ใครมาแต่งหน้าให้กี่โมงมากี่โมง
คือมีปืน
มาสี่โมงเย็นครับ
ลาคือมีปืนใหญ่แต่ว่า
อะไรครับ ปวดฉี่ ปวดฉี่ก็ฉี่แล้วลูกมันใส่เพื่ออยู่
เอาปวด ไปไปไปชักโครกเลย ไปชักโครกไป อยู่จะขาดแล้วไปชักโครกไปลูกไป ชักโครกเลย
เดี๋ยว
ขนมเมื่อวานอยู่ไหนอะ
ฮะ
ขนมเมื่อวาน
ขนมเมื่อวาน ขนมอะไร
ในถุงเซเว่นอะ
ชักโครกเลยชักโครกเลย
ที่ถึงเซเว่น เซเว่นไหนคะ
น่าจะหมดแล้วล่ะ วันนี้ผมใส่เสื้อ oversize นะครับ เสื้อของพี่แจ๊ด oversize นานแล้วล่ะครับ
กูก็หาว่านี้เป็นสักเล็กน้อยเยอะถ้าออกมาไอ้เด็กเนี่ยเลย
เมื่อตอนที่ผมประมาณแบบสิบห้าสิบหกนะผมผอมแบบผอมโปกเลยนะ ดูย้อนหลังค่ะ เสื้อสีสวยออกครับ เจอกันนะครับผมในกลุ่มนะครับ ลิงก์ด้านล่างนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันเลยในวันนี้ ผมยังนึก <coughs> นึกเพลงว่าจะร้องเพลงอะไรดี เสื้อฟกสองเอออันนี้ เอาฟกสอง แน่นอนร้องเพลงลมดีกว่า แล้วก็เธอเป็นแฟนฉันแล้วนี่ไหมครับ กินข้าวกับอะไรกินครับ อ่ะ กะเพราครับ อืมแต่หนูพิมพ์เพลงไปหมดนะแม่ เห็นแม่พิมพ์เพลงมาอยู่เพิ่งนึกออก วันนี้จวนแน่ ครูโบ๊ทร้องด้วยวันนี้ ครูโบ๊ทร้องน้องมาสวยร้องคุณต้ามาไม่ได้นะต้องเสริมหล่ออยู่ให้หายก่อน แล้วก็ แขกรับเชิญเราก็ร้องวันนี้ครับ ร้องมากร้องน้อยแต่ต้องร้องเพราะว่าเราเปิดห้องสตูดิโอของเรานะครับ สตูดิโอของเรา ซึ่ง พี่บอกพี่บอกว่าพี่เน้นแบบ นั่งโชว์กล้ามใหญ่ดีกว่าโอ้ยพี่ต้องร้องด้วย ให้เขาร้องเพลงด้วยนะครับชายสองหญิงหนึ่งนะครับใครที่ดูละครจักรจักรวงศ์ตอนเช้าอะรู้จักเขาแน่ อืมเอาแบบนี้เลยรู้จัก ตอนเช้านะครับ หนังเจ้าจักรจักรวงศ์เมื่อก่อนตื่นเช้ามาเราต้องดูใช่ไหมล่ะ นี่แหละจำได้แน่นอนครับ ล่าสุดแกก็เล่นละครกับหนังพี่หม่ำนะเรื่องอะไรเข่าชุมทองเลย กินลาบเป็ดแล้วไม่ได้กินลาบเป็ดครับผม รูปเก่าครับอันนั้นน่าจะรูปแต่เมื่อวานซืนเปล่าครับ อืมเสื้อเด็กน่ารักนะ เสื้อแมนยูเด็กน่ารักจัง น่ารักมากเลย ใช่พี่ผมใช้อยู่ครับแต่พอดีว่ามันน่าจะหมดพี่ดูไหมผมหน่อยนะครับ ทักทายทุกคนนะครับอาจจะไม่ได้อ่านเมนทุกคนนะครับภาษา ครับผม อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน เออเออ วันนี้มีคนแจกบัตรด้วยเหรอครับขอบคุณมากนะครับอุ้ยลองไข่เจียวนี่ก่อนก่อนที่ไข่เจียวนั้นจะมาขอลองไข่เจียวนี้ อุ้ยอร่อยนะ ทุกคนกินข้าวยังครับ ทุกคนทุกคนเคยกินนี่ปะ ต้มไหลบัวกะทิไหลบัวเคยกินไหมครับ กะทิไหลบัว ที่มันใส่แบบปลาทูเอ้ยใช่ปะ อร่อยมากเลยเดียว
ต้องน้ำมันเยอะๆเหมือนกล้วยทอดมันถึงจะกรอบแล้วก็ใส่แป้งแบบ ลองชิมดูสิ
ได้อยู่แม่
ต้องต้องต้องใส่น้ำมันเยอะๆแบบนั้นนะมันค่อยกรอบ
รู้ไหมใครทอดแล้วกรอบเลยแม่
แม่ใช่ไหม แม่โอเหรอ
พี่บอย พี่บอยอะ
ถ้าถ้าใส่ทีทีละนั่นนะมันจะกรอบใส่แป้งแล้วก็ให้มันกรอบๆเหรอ
ไม่ต้องใส่แป้งเลยแม่แกทอดยังไงก็ไม่รู้ใช่แล้วคนก็ทำยากด้วย แต่แกทอดนี่คือแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียน
แล้วแกก็แล้วแกก็รีดน้ำมันด้วย
เออ
เอากระทะมาใช่ไหมครับเคาะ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 แล้ว
เดี๋ยวจะบอยมาสอนให้ให้แม่หน่อย
ไม่เป็นไรแม่หนูกินได้หมดแหละแต่แค่ว่า หนูแค่งงว่าพี่บอยแบบ
เออ
แม่คนที่แบบสายดื่มอะแกได้ทำอาหารแนวเนี้ยได้ แต่ต้องบอกแกเวลาแกทอดอะบางทีแกจะติดแบบออกรสชาติแก
ก็ต้องคนคนละมันก็รสชาติของเขาเนาะ
แม่นี่อร่อยเลย อร่อย
เหรอ
ไม่ติดน้ำมันครับผมชอบ เดี๋ยวผมจะฝากซื้อน้ำเดี๋ยวผมจะซื้อน้ำมันนี่มาดีกว่า น้ำมันที่มันเป็นน้ำมันแบบ ไม่ใช่น้ำมันที่มันสร้างแบบไขมันอะ ในหนูหนูจะสั่งมาอยู่ เพราะอย่างเราจะเลิกกินน้ำมันเลยมันก็ไม่ได้หรอก
ไม่ได้แล้วก็
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซื้อซื้อที่มันแบบ
กินน้ำ
เป็นน้ำมันอะไรไม่แน่ใจผมเคยกินอยู่ช่วงที่ผมถ่ายละครรุ่นนู้นอ่ะผมกินแบบปกติเลย ไม่ได้ให้มันผอมเลยควบคุมน้ำหนักอ่ะ
มันมีหลายน้ำมันเด้
ใช่ครับ
น้ำมันพืช
พี่แจก เอ พี แจกสิบใบค่ะช่องมาลัยเปิดสตูดิโอ สองพัน บาทโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากครับ แจกสิบใบเลยขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ มากๆเลยครับ บัตร กินไข่มาสองสามวันแล้วผม เมื่อวานช่างเขามา ทำไฟในห้องสตูใช่ไหมครับ เขามาทำไฟในสตู โอ้โหเข้าไป กลิ่นไอ้นั่นนะแสบตาเลยกลิ่นไอ้ เขาเรียกว่ากลิ่นแบบ กลิ่นหนังอะแสบตาเลยกลิ่นอะไรใหม่ๆมันแบบ แสบเลยเปิดทิ้งไว้นะครับ ดีนะเมื่อวานเข้าไปดูเข้าไปอะไรก่อน ไม่งั้นแบบแสบ ใครมาวันนี้ก็เชิญชวนนะครับแฟนคลับ เดี๋ยวแพลวมานะทุกคนนะแป๊บหนึ่งนะแพลวไปทำธุระข้างล่างแป๊บหนึ่ง รอแป๊บนะจ๊ะ ทุกคน แพลวแพลวกินรองท้องบ้างนะครับเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวมาทานนะครับ ผมก็ต้องมีธุระออกไปซื้ออย่างอื่น รอไปรอกันมามันจะกินนะกินพร้อมมันตลอดแล้วถ้าวันไหนมัน มันผมก็รอกินพร้อมเขาอยู่แล้วแต่ที่กินก่อนเพราะมันมีธุระที่ต้องออกไปซื้อของนะครับถ้าวันนี้รอไปรอมามันจะไม่ได้งานนะครับ เพราะแพรเขาลงไปธุระด้วยบางทีคนเขามาส่งเอกสารอะไรเงี้ยเพิ่งกลับมาบ้านต้องดูของนะครับ แล้วก็เลี้ยงเกี่ยวกันด้วยเพราะว่าป้าไม่อยู่ นะครับ ป้าตอนนี้เราก็เราก็ต้องต้องนึกถึงด้วยว่าป้าเขาป้ามีน้องเราก็ต้องช่วยกันดูนะครับช่วงนี้ ไปแอนก็ไปซื้อของนะครับเราต้องอะไรที่มันแบ่งเบาภาระมันช่วยกันได้มันต้องช่วยทุกคนใช่ว่ามีคนเลี้ยงเด็กอยู่อย่างเงี้ยแต่บางอย่างความเป็นแม่ความอะไรเราก็อยากเล่นมีเวลาก็ดูแลเขาอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่าง เราก็อยู่บ้านเดี๋ยวทุกคนไม่ต้องห่วง นะครับแต่ขอบคุณทุกคนมากๆนะแต่ผมจะ <coughs> ผมจะพูดตรงๆนี่แหละแต่ถ้ามันรอไปรอมางานมันก็จะไม่เกิดเพราะนี้เรามีงานถูกไหมครับมีงานเดี๋ยวเครื่องเสียงมาลงในห้องสตูดิโอด้วยเดี๋ยวต้องไปซื้อของ เขาไปซื้อกับข้าวกันเนี่ยแค่เขาต้องไปดูเอกสารถ้าผมกว่าจะรอกินวันนี้ทั้งวันเนี่ยมันไปครึ่งวันละ มันจะไม่ได้งาน แต่ถ้ามันไม่มีงานไม่มีอะไรวันนี้ปกติเขาไม่เดินไปไหนหรอกครับบางทีเขาอาจจะปวดปัสสาวะอะไรเงี้ยเราอาจจะลุกไปเข้าธุระ ผมไม่สามารถพูดแบบ เอาพูดได้หรอกทุกคนเขาก็มีธุระอย่างเงี้ยแต่เราอยู่บ้านเดียวกันนี่แหละนอนด้วยกันอยู่ตรงนี้แหละ นอกจากผมมีธุระกลับบ้านผมอย่างเงี้ย อืมนะทุกคนนะ ผมถึงไม่ค่อยแบบไลฟ์กินข้าวอะไรเงี้ยหรอกผมไม่ค่อยไม่ค่อย ลำพังผมไม่ค่อยมานั่งแบบไลฟ์อยู่แล้ว <coughs> นอกจากที่ว่า ผมพาไปดูสถานที่พาไป <coughs> หรือว่ามีกลุ่มปิดที่อะไรแล้วก็พาดูสถานที่อะไรเงี้ยหรือว่านานๆนี่จะไลฟ์กินข้าวอะไรเงี้ยทุกคนเพราะว่าผมเข้าใจนะว่าเราก็จะ ไม่สามารถตอบคำถามได้ทั้งหมดหรอก ทุกๆคนนะครับ ถ้าท่านพูดไม่น่ารักผมขอโทษนะแต่ผมพูดแบบ ผมพูดตรงๆนะครับให้ทุกคนได้เข้าใจกันนะครับ นั่นแหละครับ มันต้องมันมีงานทำหลายอย่างทุกคน ผมก็ ก็ตื่นเช้ามาเนี่ย <coughs> ตื่นเช้ามา อย่างเมื่อวานทำไมต้องไปส่งเปรม อย่างน้องมันมามันมาอยู่กับเราเงี้ยมาหลายวันอย่างเงี้ยเราไปให้คนอื่นไปส่งให้น้องนั่งแก๊ปกลับมันก็ได้ แต่ถ้าผมว่าการที่เราไปเจอแม่เขาพ่อเขาให้รู้สึกว่าเออเด็กมันมาทำงานจริงบางทีพ่อแม่จะโตแค่ไหนพ่อแม่เขาเป็นห่วงแล้วเราต้องนึกถึงใจเขาใจเราอย่างเมื่อคืนผมไปกลับมาก็มานอนหน้าทีวีพอเกี่ยวนอนหน้าทีวีไม่อยากอุ้มไปให้นอนก็นอนนอนเป็นเพื่อนยายด้วย ยายทวดก็นอนตรงนี้ก็เลยเช้ามันก็ลุกไปนอนบนห้อง นอนสักแป๊บเพราะไงเดี๋ยวต้องออกไปซื้อของนะครับ เพราะวันนี้หลายๆคนเขาก็ลากลับบ้านกันอะไรเงี้ย พี่ดาวแฟนคลับก็มาช่วยอย่างเงี้ยแต่วันนี้แฟนคลับที่อยู่ใกล้ๆเขาก็มาช่วยกันเขาก็แบ่งหน้าที่ไปซื้อของอย่างถ้าผมรอไปรอมาเนี่ยวันนี้ไม่ได้งานนะทุกคนจ๋า ครับ